ใช่ไหมอ่านะครับ เป็นการเปิดองศาของหัวไหล่ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ลูบปึ๊บเห็นไหมยกข้อศอกก้าวไปทางด้านหลังนะครับปึ๊บอ่าฮะเปิดปึ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยผ่อนคลายนะครับอ่าแต่นี้เราลองดูเพิ่มเพิ่มเหมือนกับการที่เราเสยผมนะครับนะเหมือนกับการที่เราเสยผมอันนี้นะครับ ก็จะเปิดหัวไหล่ให้กว้างขึ้นนะครับหัวไหล่ได้กว้างขึ้นนะครับอ่าอ่าแต่นี้เราก็มาเพิ่มองศาโดยการใช้เห็นไหมการแกว่งแขนปึ๊บใช้การแกว่งแขนนะใช้การแกว่งแขนใช้การแกว่งแขนใช้แกว่งแขนที่เราสองมือพร้อมกันปึ๊บอ่านะครับผมสังเกตว่าการเปิดแบบนี้เราจะเน้นจากกลุ่มอของกล้ามเนื้อหัวไหล่ทางด้านหลังตอนนี้เราวางขึ้นนะครับกลับมาอ่าแบบนี้เลยนะครับอ่าองศาเห็นไหมเราจะรู้สึกเลยครับว่าหัวไหล่ของเรารู้สึกโล่งและสบายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวใน session ต่อไปเรามาดูที่ข้อศอกกันบ้างนะครับ ตั้งแขนวนเห็นไหมครับ ตั้งแล้ววนนะครับกล้ามเนื้อปลายแขนข้อต่อนะแบบนี้เลยปึ๊บอือฮึนะง่ายมากครับผม ต่อไปเรามาดูที่ข้อมือใช่ไหมเราใช้การกวักเรียก ตั้งแขนกวักเรียก ตั้งแขน ชี้มือตรง ล็อกมือเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก ง่ายๆครับ ใช้หมุนเป็น rotate นะครับ แล้วก็ reverse ครับ reverse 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 ครับ reverse นะฮะนะกลุ่มนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่ข้อต่อของสะโพกนะครับ ให้เราถ่ายน้ำหนักนะฮะถ่ายน้ำหนักแตกต่างนะครับ บางคนเนี่ยเราจะยืนแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้จะไม่ใช่นะครับ เราจะรู้สึกว่าเราไม่คลายเท่าไหร่ เราค่อยๆถ่ายน้ำหนักครับอ่าจากส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้านะครับนะส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้า อย่างนี้นะครับ แบบนี้เราจะรู้สึกเราผ่อนคลายตั้งแต่ส้นเท้ามาหาสะโพกของเรานะครับ จะแตกต่างกันนะครับ เราทำ reverse ครับ reverse กลับ reverse กลับนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มของข้อต่อนะครับ เอวนะครับ